ส่วนตอนนี้มาดูอีกหนึ่งคู่ขวัญของวงการละครดอกอ้อสายขวัญที่เปิดตัวตามมาติดๆ แฟนๆ ตามไปคลิกไลค์ที่หน้าจอกันเลยค่ะ
เคยรักซาบซึ้งในละครชื่นชีวานาวีจนแฟนๆ อินว่ากิ๊กกันนอกจอค่าย Quiz and Quest จับคู่เคมีลงตัวตุ้ยหยาด มาเจอกันอีกหนในดอกอ้อสายขวัญเปิดกล้องวันแรก เหมือน reunion ให้รับส่งบทกันแค่ 2 คน ทั้งวัน 20 กว่าฉากเอง พระนางพี่น้องคู่ซี้แอบมึนในช่วงก่อนเที่ยง เพราะไม่ใช่ต้องตื่นแต่เช้าหรือหิวข้าวจนท้องไส้ปั่นป่วนไม่มีสมาธิ แต่เพราะอาชูผู้กำกับให้เริ่มจากซีนใกล้ชิด ในฐานะสามีภรรยาที่ไม่ได้เริ่มต้นใช้ชีวิตคู่ด้วยความรัก แต่เพราะต่างฝ่ายต่างหนีการตามล่ามาตกที่นั่งลำบากด้วยกัน เลยต้องมี moment sweet ต่อหน้าสาธารณชน และจิกกัดเวลาอยู่ด้วยกัน2ต่อ2 สลับไปสลับมาจนเวียนเศียรเล็กน้อยถึงปานกลางค่ะ
คือกับพี่ตุ้ยอ่ะชินอยู่แล้วค่ะจากเรื่องชื่นชีวาแต่ว่าเรื่องนี้มันยากตรงที่ว่าต่อหน้าคนอื่นอ่ะเราต้องเป็นแบบผัวเมียแต่ลับหลังเนี่ยเราต้องแบบ
แวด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 ใส่กัน
มันก็เลยยังแบบปรับยังงงๆนิดหน่อยค่ะ
คือพูดง่ายวันนี้เป็นช่วงจูนครับประเด็นคือวันนี้เป็นการเปิดกล้องวันแรก
ถ่ายวันแรกเลย
ที่บรรยากาศชื่นมื่นมาก มีนักแสดงแค่2คนจะบ้าหรือไง ก็มี2คนจริงๆนะ
ถ่าย2คนทั้งวัน
พระเอกชื่อคมนางเอกชื่อดอกอ้อ
ใช่
ซึ่งจริงๆนางเอกชื่อสายขวัญก็จะมีการมาหลอกหลอกพระเอกก็อยู่อย่างเงี้ยคมดอกอ้อคมดอกอ้ออยู่อย่างเงี้ยทั้งวันฮะ
ก็อยากให้ติดตามชมเรื่องนี้นอกจากจะลุ้นว่าเราจะได้รักกันจริงๆไหมเนี่ยยังมีเรื่องของการสืบสวนหาความจริงด้วยว่าสุดท้ายใครกันแน่ที่เป็นคนที่นิสัยไม่ดี
ใช่
ใครเลวที่สุดในเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะได้ลุ้นด้วยอยากให้ติดตามชมค่ะ